I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight.
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับ BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมมีรถโซนิกมาขายนะครับให้กับผู้ชมที่สนใจรถราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นรถปีใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับรถโซนิกปี 2013 นะมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้พิเศษด้วยนะครับเป็นเครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้แล้วก็ระบบเครื่องเกียร์ดีมากนะฮะเดินทางไกลได้เลยนะครับไมล์ไม่ถึง 200,000 แต่ว่าก็เกือบแล้วแหละนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับภาษีเนี่ยเพิ่งจะขาดเดือนนี้นะฮะแล้วก็ มีเลี้ยวดังซ้ายขวานะครับรายงานตรงมาไม่เสียเวลาฮะแล้วก็ผมเปลี่ยนยางใหม่ไปแล้วนะครับปี 23 เลยนะครับเป็นดันลอปนะครับ ช่วงล่างต่างๆเราการสะเทือนเนี่ยไม่มีเสียงเลยนะครับมีแค่เลี้ยวดังอย่างเดียวนะฮะส่วนสีสันเนี่ยมีริ้วรอยบ้างนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะราคานะครับบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับ 76,000 บาทนะครับเดี๋ยวฟังราคาแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งโทรนะครับแบบเห็น 76,000 แล้วโทรเลยเห็นถูกไม่ใช่นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปรอบคันก่อนนะแล้วก็ไปดูการขับขี่แล้วก็ไปดูภายในด้วยนะครับผมเอาละครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะโอเคครับไปเลยครับ มาชมกันเลยครับคุณผู้ชมฮะก็คันนี้นะเป็นรถโซนิกปี 2013 นะครับ รถมือเดียว นะฮะป้ายแดงนะฮะ เรียกได้ว่าสีส้มเนี่ยสะดุดตามากนะสำหรับคนที่ไม่ชอบความเรียบง่ายนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด 1.6 มีไฟเลี้ยวที่กระจกซ้ายขวานะ ก็ต้องว่าตัวนี้มันเป็นเกียร์ของเขานะเป็นเกียร์ที่พัฒนาแล้วนะ นะครับ พอเป็น 1.6 เนี่ยน่าใช้แล้วก็กำลังดีมากเลยนะครับสีสันภายนอกเนี่ยริ้วรอยมีบ้างนะครับมีหินดีดใส่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วยังสวยงามมากเลยทีเดียว นะฮะเป็นตัว5ประตู 1.6 นะฮะ ตัวโลโก้ท้ายเนี่ยหลุดหมดนะฮะ นะครับมีการ ล้างอัดฉีดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็มันหลุดออกไป <laughs> โอเคครับมารับชมกันเลยครับในช่วงภายในนะครับเดี๋ยวมารับชมภายในกันก่อน นะครับโอเคภายในเนี่ยก็จะเป็น two-tone นะครับส้มดำแบบนี้นะฮะตัวท็อปสุดนะแล้วก็เลขไมล์นะจะอยู่ที่ 197,997 เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนตัวเบาะนะฮะคู่หน้าเนี่ยจะถูกคลุมไว้ด้วยชุดคลุมเฉยๆนะครับซึ่งเอาไว้รักษาภายในนะครับ รักษาเฉยๆนะ ไม่ได้ว่าคุมเพื่อให้แบบว่ามันขาดนะครับ คุมไว้ให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็ให้มันยังคงสภาพไว้ไม่ทรุดโทรมนะครับ เจ้าของเนี่ย เป็นผู้หญิงนะครับ ใช้ดูแลรักษาดีมากแล้วก็ service ใหญ่ไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมี ไอตัวปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับคลื่นได้ด้วยนะครับ จอเนี่ยเป็นจอดั้งเดิมเลยนะครับ แล้วก็นี่ให้กดแล้วติดด้วยนะครับนะปิดก่อน โอเคครับ ก็จะเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีนี่ USB นะครับ แล้วก็มี airbag คู่นะ ซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับคนที่ หารถนะครับไอ้นี้เป็น cockpit อันนี้เป็นของเก่านะ อันนี้เปลี่ยนเมื่อปี 2019 แต่ว่าผมมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับ 76,000เนี่ยเหลือแค่เพลาขับซ้ายขวาเท่านั้นเองนะครับ นะฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีช่องวางของเยอะเลยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำเนี่ยถึง 3 จุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ ที่เสียบอยู่ไม่ใช่ USB สิมันคือที่เสียบที่ชาร์จแบตนะครับ ข้างๆประตูนั้นก็จะมี ที่วางแก้วน้ำทั้งซ้ายและขวาเลยนะ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นรีวิวลับของผมอะไปนะครับ ก็จะเห็นครับว่ามันไม่มีนะ แล้วก็ส่วนหูกระจกเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะ กระจก มองข้างพับได้ซ้ายขวาเลย แล้วก็กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมด4บานเลยนะครับ มาดูกันที่เบาะหลังนะครับ แล้วก็คันนี้พวงมาลัยสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบท่อนนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปลองขับก่อนนะครับนะนี่ตัวเบาะข้างหลังก็จะมีลายบ้างนะคราบน้ำคราบอะไรนะครับ แต่ว่ารถสวย นะครับ เบาะหลังพับได้แบบนี้ นะฮะเหมาะมากๆ 1.6 เนี่ยจะประหยัดน้ำมันกว่า 1.4 นะครับ ด้วยความที่ตัวเขาใหญ่นะครับ แล้วก็แบกน้ำหนักเท่ากันเนี่ยทำให้เวลาวิ่งทางไกลเนี่ยมันดูเหมือนกินนะครับ แต่ว่ามันจะประหยัดกว่าในทางที่มันลอยตัวนะฮะ มาดูกันที่ ยางนิดนึง นะครับ ยางเนี่ยเป็นปี 2023 เลยนะครับดันล็อป นะครับผู้ชมบอกเอ้ยชอนทำไมมีแต่ยางใหม่วะผมก็ไม่เข้าใจว่าผมไปเจอไปได้ตลอดเลยนะยางใหม่ๆเนี่ย <laughs> ก็บางทีมันมียางถอดป้ายแดงนะครับ ผมก็ไปซื้อมา ก็ไม่ถูกนะคุณผู้ชม เห็นว่ามันยางแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าถูกๆนะ ต้องมี 4-5 พันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขายคุณผู้ชม แบบนี้นะครับ ไม่ได้ขายตามสภาพแบบซะทีเดียวนะครับ ยังมีเก็บงานบ้างนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการขับขี่ของคันนี้กันก่อนที่จะไปรับชมกันต่อในห้องเครื่องครับสำหรับเรื่องการขับขี่ของโซนิคคันนี้นะครับ ช่วงล่างดีมาก ระบบการสะเทือนต่างๆดีมาก ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับคุณผู้ชม จะมีเลี้ยวดังซ้ายและขวา นะฮะ ทำแค่2อย่างนี้ถือว่าจบเลยครับ รถใช้งานได้เลยทันทีนะครับ ถึงยังไม่ทำก็ยังขับใช้งานได้ เข้าโค้ง ฮะถ้าเราไม่เร่งส่งแรงเนี่ยก็จะไม่มีเสียงดังแกกๆนะครับ แล้วก็ค่าไหลก็ตกแล้วอยู่หัวละ 1,100 ถึง 1,200 บาทต่อหัว นะครับ รวมซ้ายขวาเนี่ยก็อยู่ 2,400 รวมค่าแรงเปลี่ยนต่างๆก็ตก 3,000 บวกลบนะครับ ก็จะได้รถที่พร้อมใช้ 1.6 ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็พวงมาลัยสวย นะครับ การขับขี่ลองคลิกดาว 1.6 อัตราเร่งค่อนข้างดี เยี่ยมมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าดีกว่า 1.4 เยอะ นะครับ เดี๋ยวไปรับชม ส่วนอื่นต่อของคลิปครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากไปรับชมการขับขี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะ ห้องเครื่องเนี่ยผมทำอะไรไปบ้างนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะ เปลี่ยนกระปุกพักน้ำนะฮะ เปลี่ยนวาล์วน้ำนะฮะ แล้วก็แบตเนี่ยแบตใหม่จากเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแท่นเครื่องไปหนึ่งตัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาไล่กันเลยห้องเครื่องคันหน้าเลยนะฮะ รถเดิมเลย เดิมสนิทน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่น็อตไม่ขยับเลยส้มจี๊ดของเราขับดีมากนะครับ มีแค่เลี้ยวดังเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ แถมราคา 76,000 เนี่ยได้ยางใหม่ด้วยนะครับ รถมือสอง 3-4 แสนยังยางปี 21 22 เลยนะฮะ นี่แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับกำจัดจุดอ่อนนะครับ แก้ตอนแรกมันมีซึมๆมันเหลืองแล้วแหละนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำผมเปลี่ยนให้เลย วาล์วน้ำเนี่ยรู้เลยว่าสำหรับคนที่ ไม่เคยใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ระวังขับไปเพลินๆเนี่ยรับรองฮีทได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยว ไปต่อกันที่ใน ด้านฝาท้ายกันครับ เปิดฝาท้ายออกมานะครับโอ้โหลืมดูทะเบียนเจ้าของน่าจะถูกงวดที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย728แล้วก็28ล่างเนี่ยถูกกระจายเลยนะอ่ะมาฮะ ฝาท้ายเนี่ยสวยมากนะฮะ นี่บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูช้าๆเลย รายงานตรงนะคุณผู้ชมมาไม่เสียเวลานะฮะเลี้ยวดังก็เลี้ยวดังนะ หรือว่าถ้าเกิดอะไรเต็มที่ก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะ คุณผู้ชมครับ ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่ดูเป็นภาพนิ่งนะผมว่า นะครับมันไม่เห็นอะไรเลยนะครับดูข้างหลังนี่สวยมาก ไม่สวยได้ไงทำความสะอาด <laughs> นะครับโอเคนี่ก็ ห้องด้านหลังนะครับไม่เคยติดแก๊สเห็นไหมครับ โอเคนะก็เดี๋ยวมาดูสีสันภายนอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมมาฮะคุณผู้ชมครับด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะชี้จุดที่มันมีตำหนินิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับนี่จะเป็น สี โดนหินกระเด็นใส่นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยจะมีทั้งหมด4จุดเลยนะฮะ ก็จะมีรอยแมวข่วนตรงนี้นิดนึง นะคุณผู้ชม ตรงช่วงกันชนหลังที่ต่อจากฝาท้ายนะครับก็จะมีแมวข่วนตรงนี้นะ ฮะไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับรายงานโคตรตรงเลยนะครับ นะฮะนี่จะเป็นพระก็เขาเรียกว่าอยู่ในศีลนะฮะบอกหมดนะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะเล็กๆน้อยๆเต็มที่ผมอาจจะชี้ไม่ตรงไม่ครบอะไรเงี้ยคุณผู้ชมมาดูที่ตาเนื้อ เพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่ว่ารับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับ นะฮะดูหลังคา นะครับรถสวยนะครับนี่ภาษีก็เพิ่งขาดนะครับ3 สิงหา นะฮะ รถเดิมนี่มีหินกระเด็นใส่นะครับช่วงแก้มหน้าฝั่งซ้าย นะครับคุณผู้ชม รถสวยมากนะกันชน หน้าก็จะมีแค่เฉพาะด้านล่างนะครับ กันชนหน้านี้ก็มีบ้างนะ เพราะว่ามันหันหน้าสู้ทุกสิ่งเลยนะครับ สู้ลมสู้หินสู้อะไรนะฮะ จะไม่ให้มันโดนเลยเนี่ยก็คือรถที่จอดอยู่ในโชว์รูมนะฮะ นะโอเคนะ มาดูกันที่ฝากระโปรงนะ ก็จะมีพวก ยางเอยแมลงคราบเลือดคราบอะไรของแมลงนะฮะ ก็มีบ้างนะคุณผู้ชม แต่น็อตไม่ขยับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่มีหู มีไฟแล้วก็มีนี่โดน เกล็ด หินกระเด็นออกไปนะครับอ่ะโอเคครับมาสรุปกันนะคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างนานครับ แต่ว่า เพื่อความครบถ้วนของข้อมูลนะครับ ผมก็อยากจะส่งต่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มๆนะฮะบางทีอยู่ไกลเนี่ยจะได้มาไม่เสียเวลานะครับมาครับสรุปกัน แล้วนะครับคันนี้นะครับ 76,000 บาทนะฮะ ไม่เกิน 100 กิโลเมตรผมส่งให้ฟรีเลยนะครับ ราคานี้ส่งฟรีด้วยไม่เกิน 100 กิโลเมตรนะครับ ดูรถได้ที่อ้อมใหญ่ปาร์คหรือว่าบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ โทร 085-441-8189 นะฮะ 76,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รับเล่มไปเลย รถมือเดียวป้ายแดงได้ 1.6 เกียร์ออโต้ตัวท็อป ถุงลมคู่ เบาะหลังพับได้ยางใหม่นะฮะ แล้วก็มีเปลี่ยน เล็กๆน้อยๆไปให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ เลี้ยวดังซ้ายขวานั่นเองแล้วก็ไปต่อภาษีนะครับภาษีเพิ่งขาดเดือนนี้เลยนะครับก็รับได้โทรมาฮะก็เดี๋ยวจะมีโซนิกอีกคันนึงนะครับก็70,000กว่าบาทเหมือนกันถ้าคุณผู้ชมไม่ถูกใจสีนี้ก็เดี๋ยวมาดูสีดำนะครับในน่าจะเป็นอีกสัก เดี๋ยวจะลงคลิปห่างกันไม่นานนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้BigChornรถบ้านคงต้องลาไปเลยนะครับ ก็ช่วงนี้คลิปอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเก็บงานเยอะนะครับก็ราคาอาจจะสูงหน่อยนะรถเก็บงานนะครับอย่าเอาไปเทียบกับรถที่ขายสภาพนะผมโอเคครับวันนี้BigChornรถบ้านต้องลาไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ